เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ สิบสี่ มิถุนายน วันนี้รอบค่ำครับมาเริ่มกันที่ข่าวใหญ่ของวิกตอร์ยูเคเรสดาวยิงตัวเก่งจากสปอร์ติ้งลิสบอนกันก่อนที่ตอนนี้เจ้าตัวในกำลังมีปัญหากับต้นสังกัดเรื่องการย้ายทีมในตลาดซัมเมอร์นี้แต่ที่มันน่าจะเป็นกระแสในช่วงเย็นวันนี้เลยครับก็คงจะหนีไม่พ้นรายงานจากโปรตุเกสด้วยสื่ออย่างเรคคอร์ดที่ได้จั่วหัวตัวเบอร์เรอเลยครับกับข่าวของวิกตอร์ยูเคเรสว่าเอเย่นของดาวยิงวัยยี่สิบเจ็ดปีได้แจ้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วว่านักเตะในความดูแลของเขาจะไม่ย้ายเข้าร่วมทีมโดยนักเตะได้ตัดตัวเลือกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไปแล้วซึ่งแน่นอนครับกับข่าวนี้เล่นเอาคอมเมนต์ถล่มทลายไม่ว่าจะมาจากแฟนผีจากแฟนทีมอื่นต่างคอมเมนต์กันอย่างเมามันเลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับต่อข่าวดังกล่าวที่เป็นการอ้างอิงจากสื่อฝั่งโปรตุเกสนี้ทางฟลาบิซโอโรมาโนยังคงไม่ให้น้ำหนักข่าวจากเรคคอร์ดที่รายงานอ้างว่ายูเคเรสปฏิเสธการย้ายสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยที่โรมาโนครับก็ได้ให้ข้อมูลผ่านทางดิยูไนเต็ดสแตนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงต้องการตัววิกตอร์ยูเคเรสและสโมสรยังอยู่ในการแข่งขันและก็พร้อมแล้วที่จะเดินหน้ากับดีลนี้ต่อด้วยในขณะที่คู่แข่งสำคัญอย่างอาร์เซนอลก็ยังอยู่ในเส้นทางที่เป็นไปได้เช่นการที่จะคว้านักเตะไปร่วมทีมครับและอย่างที่บอกไปว่าอาร์เซนอลเนี่ยพวกเขาเดินดีลอยู่สองดีลพร้อมๆกันเลยก็คือดีลของวิกตอร์ยูเคเรสและกับทางเบนจามินเซสโกที่ฝ่ายหลังเนี่ยคาดว่าจะมีค่าตัวมากถึงแปดสิบล้านยูโรด้วยกัน นอกจากนี้ครับสิ่งที่ทำให้แฟนผีน่าจะสบายใจมากขึ้นว่าเรายังอยู่ในเกมการล่าตัววิกตอร์ยูเคเรสก็น่าจะเป็นการที่เนื้อหาในหนังสือพิมพ์เรคคอร์ดของโปรตุเกสฉบับที่เพิ่งตีพิมพ์ในเช้าวันนี้ครับซึ่งคนที่ได้อ่านหนังสือพิมพ์ฉบับนี้แบบเต็มๆก็บอกว่ามันเป็นแค่บทความทั่วๆไปที่แหล่งที่มาที่เรคคอร์ดโปรตุเกสกล่าวอ้างก็มาจากสื่อทั่วๆไปอีกด้วยซึ่งก็เป็นข้อมูลจากสื่อที่ไม่น่าเชื่อถือเลยและที่สำคัญไม่ได้อ้างมาจากเอเย่นของวิกตอร์ยูเคเรสโดยตรงครับอย่างที่อ้างในตัวข่าวด้วย อัปเดตต่อมาของฟลาบิซโอโรมาโนนะครับกับเรื่องราวของอเลฮันโดรกานาโชแนวรุกวัย ยี่สิบ ปีของทัพผีแดงเราที่ก็กำลังหาสโมสรใหม่ลงเล่นในซีซั่นหน้าหลังตอนนี้เส้นทางของเขากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่ะขาดลงไปแล้วทั้งนี้ครับโรมาโนได้แจ้งมาว่ามีความเคลื่อนไหวในส่วนของเอเย่นของอเลฮันโดรกานาโชที่กำลังมองหาสโมสรใหม่ให้กับนักเตะโดยลำดับความสำคัญก็ยังคงเป็นการเล่นในพรีเมียร์ลีกต่อไปครับซึ่งในตอนนี้ก็มี สามถึงสี่ สโมสรกำลังให้ความสนใจในตัวของกานาโชอยู่ทางด้านรายงานฝั่งเยอรมันก็คือบิลสื่อชั้นนำของแดนอินซีเล็กนะครับได้แจ้งมาว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซนพวกเขาเนี่ยถอนตัวจากการคว้าตัวอเลฮันโดรกานาโชเป็นที่เรียบร้อยครับหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโกงค่าตัวออกไปที่เจ็ดสิบล้านยูโรพวกเขาเนี่ยจึงถอยออกมาและก็มองหาตัวเลือกอื่นที่เป็นไปได้มากกว่าและแน่นอนครับถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีรายรับมากกว่าสองร้อยล้านยูโรจากการขายทั้งฟลอเรนเวียสกับเจเรมี่ฟริมปงให้กับลิเวอร์พูลแต่สำหรับนักเตะที่พวกเขาต้องการดึงเข้ามาสู่ทีมราคาที่พวกเขามองไว้ก็คือไม่เกินห้าสิบล้านยูโรนั่นเองครับ อัปเดตต่อมาครับกับเรื่องราวของแบรนด์เอมเบอร์โมที่ล่าสุดสื่อ tier สองอย่างรอบดอสันในข่าวของ อี เอส พี เอ็น ได้เปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะเบนเป้าไปล่าตัวอื่นแทนหากว่าเบรนท์ฟอร์ดยังคงโกงค่าตัวของไบรอันเอมเบอร์โมออกไปจากที่สโมสรที่คุยกันไว้ตอนแรกก็คือ ห้าสิบ ล้านปอนด์ออกไปใกล้เคียงกับค่าตัวมาดิอุสคุนยาที่ หกสิบถึงหกสิบห้า ล้านปอนด์เพราะว่าการคว้าตัวคุนยานั้นเป็นเงื่อนไขในค่าฉีกสัญญาอยู่แล้วครับส่วนเอมเบอร์โมจะที่คุยไว้ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์ตอนแรกแต่ทว่าตอนนี้ราคามาเริ่มขยับไปไกลและก็น่าจะอยู่ที่ตัวเลข หกสิบห้า ล้านปอนด์และการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นไปตอนแรกจำนวน สี่สิบห้า บวก สิบ ล้านปอนด์นั้นมันก็เป็นตัวเลขที่เกินราคาที่ตกลงกันไว้ตอนแรกแล้วด้วย ทั้งนี้ครับต่อเรื่องดังกล่าวทางร็อบดอสันก็เผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจต้องหันไปยังตัวเลือกอื่นๆของสโมสรอย่างเช่นอองตวนเซเมนโยของบอร์นมัธและก็เอเบเรชิเอเซ่ของคริสตัลพาเลสโดยที่กับผลงานของทั้งสองรายที่กล่าวไปก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีไม่ต่างจากเอมเบอร์โมมากนักด้วยอย่างอองตวนเซเมโยในวัย ยี่สิบห้า ปีลงเล่นไป สี่สิบสอง เกมทุกรายการเมื่อซีซั่นก่อนยิง สิบสาม ประตูอีก เจ็ด แอสซิสต์และอีกรายอย่างเอเบเรชิเอเซ่ในวัย ยี่สิบหก ปีลงเล่นไป สี่สิบสาม เกมทุกรายการให้กับพาเลสยิง สิบสี่ ประตูและก็มีอีก สิบเอ็ด แอสซิสต์ด้วยกันครับ มากันที่รายงานของทาง Rich Fay สายข่าวของ Manchester Evening News สื่อท้องถิ่นบ้างนะครับกับความสนใจในตัวคริสริกมิดฟิลด์วันเดอร์คิดวัย สิบเจ็ด ปีของซันเดอร์แลนด์ด้วยจากรายงานครับเผยว่าเจสันวิลค็อกซ์ผู้ในการกีฬาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ชื่นชมในตัวของคริสริกเป็นอย่างมากแต่ด้วยการที่ซันเดอร์แลนด์สามารถเลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกมันก็ไม่ใช่งานง่ายของทัพปีศาจแดงแล้วที่จะดึงตัวเขามาร่วมทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ทว่าทาง Rich Fay นะครับก็มองว่าด้วยความสัมพันธ์อันดีระหว่างเจสันวิลค็อกซ์ที่เคยทำงานที่ซันเดอร์แลนด์ในตำแหน่งผู้ในการฝ่ายกีฬาก็ไม่แน่เหมือนกันที่ดีลนี้อาจจะเกิดขึ้นได้แต่ทว่าค่าตัวของคริสริกเองก็จะไม่ใช่ถูกๆอย่างแน่นอนครับเนื่องจากว่าผลงานในซีซั่นก่อนก็โดดเด่นเหลือเกินในแชมเปี้ยนชิพและก็มีส่วนสำคัญอย่างมากกับการเลื่อนชั้นของทีมแมวดำขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกด้วยครับด้วยการลงเล่นไปมากถึง สี่สิบเจ็ด เกมในทุกรายการและนอกจากความสนใจของทัพผีแดงเราแล้วนะครับตามรายงานก็ยังมีลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเอเวอร์ตันและก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ต่างกำลังจับตาดูสถานการณ์ของนักเตะเช่นเดียวกัน มาต่อกันด้วยความเห็นของอลันเชียเรอร์ตำนานดาวยิงทีมชาติอังกฤษนะครับโดยเจ้าตัวเนี่ยถูกตั้งคำถามถึงการให้สัมภาษณ์ของรูเบนอาโมริมหลังเกมที่แพ้กับสเปอร์ในยูโรปาลีกนัดชิงว่าการแพ้บางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นข้อดีที่จะได้โฟกัสในลีกและก็เตรียมตัวระบบใหม่ที่จะใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามครับต่อเรื่องนี้ทางเชียเรอร์ก็มองว่ายังไงซะข้อเสียมันก็ย่อมมีมากกว่าข้อดีอยู่แล้วครับโดยเฉพาะการที่พลาดตัวแชมเปี้ยนส์ลีกที่อาจทำให้การดึงดูดใจนักเตะชั้นนำนั้นลดลงแต่ที่หนักกว่านั้นก็คือปัญหาการเงินที่สโมสรก็แบกรับมันหนักอยู่แล้วก็ยิ่งเจอสถานการณ์ที่อาจจะยิ่งหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำโดยต่อเรื่องนี้ครับอลันเชียเรอร์ได้แสดงความเห็นเอาไว้ว่า กับการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้มีโปรแกรมในเกมยุโรป ผมนึกออกข้อดีแค่ข้อเดียวก็คือพวกเขาเนี่ยจะลดโปรแกรมการเล่นลงไปทำให้อาจจะมีสภาพร่างกายที่ดีมากขึ้น ส่วนข้อเสียมีมากกว่ามากๆเลยล่ะ ข้อดีมีอยู่บ้าง อย่างนิวคาสเซิลก็เคยเจอแบบนี้เมื่อซีซั่นก่อน พวกเขามีปัญหานักเตะบาดเจ็บเยอะและขนาดทีมไม่ใหญ่พอ ซึ่งมันส่งผลกับฟอร์มการเล่นของพวกเขา แต่นั่นแหละข้อดีเพียงเล็กน้อย ส่วนข้อเสียมันเยอะมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการไม่ได้ไปเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกหนึ่งเลยคือเรื่องการดึงดูดนักเตะระดับท็อป เพราะว่านักเตะที่เก่งๆ ย่อมอยากจะเล่นในรายการนั้นเป็นหลักอยู่แล้ว ไหนจะรวมถึงเรื่องการเงินด้วยที่เป็นปัญหาใหญ่ของพวกเขาในตอนนี้ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นในมุมมองของผู้จัดการทีม นักเตะหรือว่าแฟนบอล ทุกคนก็อยากจะเห็นทีมตัวเองลงเล่นกับทีมที่ดีสุดในยุโรปอยู่แล้วคุณว่าไหมล่ะ เรามากันที่ความเห็นของฟาบิโอ คาเปโล อดีตยอดกุนซือชาวอิตาลีครับ ที่เจ้าตัวเนี่ยได้ออกมาพูดถึงสถานการณ์เกมรุกของยูเวนตุส ที่พวกเขากำลังสนใจวิกตอร์ ยูเคเรส ดาวยิงจากสปอร์ติ้งลิสบอน แต่ทั้งนี้ครับคาเปโลได้แนะให้อดีตทีมที่เขาเคยคุมบังเหียนให้หันมาล่าตัวโจชัวเซิร์กซี่กองหน้าจากทีมผีแดงของเรา เพราะว่านักเตะเคยผ่านประสบการณ์ในอิตาลีมาก่อนแถมก็ยังมีผลงานที่ดี และถึงแม้ว่าการย้ายสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะ drop ลงไปก็ตามครับดีต่อเรื่องนี้ฟาบิโอ คาเปโลได้แสดงความเห็นว่า อนาคตของดูซาน วลาโฮวิชต่อไปจะเป็นอย่างไร ตอนนี้ผมพูดถึงการย้ายทีม เพราะดูเหมือนว่าวลาโฮวิชและก็ยูเวนตุสจะแยกทางกันแล้ว ในกรณีนั้นยูเวนตุสต้องการกองหน้าคนใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออนาคตของแรนดัล โคโลมูอานียังไม่แน่นอน เพราะว่าเป็นนักเตะที่ยืมมาจาก เปแอสเช และถ้าคุณจะให้ผมเลือกว่าใครควรจะเป็นกองหน้าตัวเป้าคนใหม่ให้กับยูเวนตุส ผมจะเลือกโจชัวเซิร์กซี่ เพราะว่าเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมากในเซเรียอาตอนนั้น แม้ว่าเขาจะมีผลงานไม่ดีนักที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะเป็นเวลาที่เหมาะสมในการดึงนักเตะชาวดัชรายนี้กลับมาอิตาลีอีกครั้ง นอกจากนี้เซิร์กซี่ก็ยังมีค่าตัวน้อยกว่าวิกตอร์ยูเคเรสที่ตกเป็นข่าวอยู่บ่อยครั้งอีกด้วย เป็นเรื่องจริงอยู่ที่ว่ายูเคเรสเป็นเครื่องจักรสังหารประตูให้กับสปอร์ติ้งลิสบอน แต่ทว่าในวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เขายังไม่เคยเจอกับลีกระดับสูงสุดของเราเลย และก็พูดง่ายๆก็คือ ผมเชื่อว่าเดิมพันที่ปลอดภัยกว่าก็คืออดีตกองหน้าจากโบโลญญาโจชัวเซิร์กซี่นั่นเอง และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ สิบสี่ มิถุนายน หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ